รอเธออยู่นะคะดูเธอแอนรันนาน
พูลวิลล่าสไตล์บาหลี ที่นี่ Ella Villa พัทยา มีให้ถึง 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำบอกเลยว่าบ้านสวยมาก
บอก
เปิดเข้ามาก็จะเจอกับสระน้ำ น้ำใสสะอาดพร้อมสไลเดอร์ พร้อมมุมนั่งเล่นริมสระชิลๆ โซนปิ้งย่างโต๊ะอาหารน่ารักมาก
ใคร
ชอบถ่ายรูปถูกใจสิ่งนี้ ส่วนห้องด้านข้างจะเป็นห้องนอนที่ 1 มองออกไปเห็นวิวสระสวยๆ ในห้องน่ารักมินิมอลมินิใจ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 ห้องนอนริมสระมีห้องน้ำในตัวเตียงใหญ่นุ่มนอนสบายสุดๆ
ห้อง เตียง
เดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องนั่งเล่น พร้อมทีวีจอใหญ่ร้องคาราโอเกะห้องนั่งเล่นเขากว้างมาก
เกะ
ด้านหลังก็จะเป็นโต๊ะอาหารและโซนครัว ห้องครัวไม่ต้องถามหาเขามีอุปกรณ์ให้ครบครัน อีกฝั่งของห้องนั่งเล่นจะเป็นห้องนอนที่ 3 เตียงนุ่มๆ เตียงใหญ่ๆ พร้อมโซฟาและห้องน้ำในตัว ตรงข้ามประตูก็จะเป็นห้องนอนที่ 4 เป็นห้องนอนเตียงคู่เตียงใหญ่นอนได้หลายคน
เตียง
มีโซฟา มีห้องน้ำในตัว ด้านหน้ากระจกเห็นวิวสระน้ำบอกเลยว่าสวยบรรยากาศดีมาก
บอก
และห้องนอนที่ 5 จะอยู่ข้างสไลเดอร์เลย ห้องนอนคุมโทนน่ารักมินิมอลมินิใจสุดๆแล้วบ้านหลังนี้พักได้ถึง
รวม
14 คนแน่หาทางขึ้นสไลเดอร์ใช่ไหม จะมีบันไดอยู่ข้างตัวบ้านเดินขึ้นมาจะเจอกับโซนนั่งเล่นที่ลงสไลเดอร์สระน้ำสวยสไลเดอร์เอาใจสายเล่นน้ำสายถ่ายรูปสุดๆบ้านและด้านนอกสามารถจอดรถได้ถึง
พร้อม ส ปัง ทาง
6 คันบ้านสวยๆสไตล์บาหลีพร้อมสระน้ำปังๆ
บ้าน
ที่นี่เท่านั้น Ella Villa พัทยา